โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากของตำบลทับผึ้ง อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยค่ะ โครงการนี้เป็นการใช้การท่องเที่ยวชุมชนเข้ามาพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากในเชิงสร้างสรรค์ เกิดขึ้นจากความต้องการของชุมชนค่ะ โดยที่องค์การบริหารส่วนตำบลทับผึ้งได้มีการริเริ่มและตั้งใจที่จะนำการท่องเที่ยวชุมชน เข้ามาพัฒนาวัฒนธรรมพื้นถิ่น แล้วก็นำไปสู่การเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ แต่การดำเนินการขององค์การบริหารส่วนตำบลในช่วงเวลาที่ผ่านมา ยังไม่มีความเป็นรูปธรรมมากเท่าที่ควรค่ะ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลทับผึ้งก็เลยขอความร่วมมือมากับทางคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามให้เข้าไปช่วยเป็นพี่เลี้ยง ทางโครงการก็เลยนำทีมเข้าไปค้นหามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชุมชนค่ะ แล้วพอได้เป็นตัวมรดกภูมิปัญญาของชุมชนออกมาแล้ว เราก็นำมาสกัดเพื่อที่จะจัดทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน ในโครงการนี้นะคะเราก็จะได้เส้นทางการท่องเที่ยวโดยชุมชนของตำบลทับผึ้งแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันค่ะ คือเส้นทางที่หนึ่งเป็นโครงการท่องเที่ยวแบบผสมผสานระหว่างวิถีเกษตรและวัฒนธรรม เส้นทางที่สองค่ะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรของตำบลทับผึ้ง และเส้นทางที่สามค่ะเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของตำบลทับผึ้งค่ะ ในตัวโครงการนะคะได้มีการออกแบบโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนในทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เจ้าพนักงานราชการในพื้นที่ประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะเข้ามาทำงานร่วมกันจนกระทั่งเกิดการขับเคลื่อนที่เป็นรูปธรรม ในโครงการนี้นะคะเราได้มีการทดลองใช้เส้นทางแล้วปรากฏว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาร่วมทดลองเส้นทางกับเราเนี่ยก็มีความพึงพอใจ นอกจากนั้นค่ะเรายังมีการจัดทำเป็นเทศกาลวัฒนธรรม ซึ่งตัวเทศกาลเราจะเปิดโอกาสให้กับประชาชนผู้ประกอบการในพื้นที่ได้เข้ามาขายสินค้านำเสนอสินค้าและนำเสนอความเป็นตัวตนของตำบลทับผึ้ง ผลประกอบการของการจัดกิจกรรมและการจัดการท่องเที่ยวนะคะ พบว่าคนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น และทางอบต.ค่ะ มีแผนการดำเนินงานระยะยาวโดยการบรรจุเอางานท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยค่ะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของแผนในปีงบประมาณถัดไปค่ะ
ผมนายสนอง อินทิม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับผึ้ง อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลทับผึ้งนะครับซึ่งกระผมได้มีนโยบายส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน มหาลัยราชภัฏนะครับก็ได้มาทำการอบรมนะครับนักสื่อความหมายและก็องค์ความรู้เรื่องการท่องเที่ยวต่างๆให้กับคนในชุมชนนะครับจำนวน เก้า หมู่บ้านเนี่ยตอนนี้ก็มีประมาณ หกสิบ คนที่เข้าร่วมนะครับอันนี้คิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนและก็ผลักดันนโยบายผลักดันเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนเรื่องการท่องเที่ยวนะครับให้คนเหล่านี้นะครับสามารถที่จะสื่อความหมายได้พูดคุยได้นะครับสามารถบรรยายได้ให้รู้เรื่องของเอกลักษณ์อัตลักษณ์นะครับของตำบลตัวเองบริบทพื้นที่ต่างๆหรือสินค้าต่างๆนะครับการสื่อความหมายให้กับนักท่องเที่ยวมีการรวมกลุ่มการตั้งกลุ่มตั้งชมรมขึ้นมาเกิดการเรียนรู้และท้ายสุดแล้วให้เขาทำกันเองนะครับพอทำกันเองแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเข้มแข็งการท่องเที่ยวชุมชนก็จะยั่งยืนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในองค์การบริหารส่วนตำบลทับผึ้งหรือส่วนราชการต่างๆเราจะอยู่ข้างหลังเราคอยสนับสนุนทุกมิติที่มันขาดตกบกพร่องตรงไหนเราต้องสนับสนุนเพื่อให้ชุมชนเขาอยู่ได้และให้เขาเดินได้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเพ็ญศิริผู้เจริญค่ะ หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลทับผึ้งนะคะ ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจอยู่แล้วค่ะ ที่อยากจะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวในชุมชน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็รายได้ฐานรากในชุมชน ซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจากทางราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ ในการเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงนะคะ คอยสนับสนุนแล้วก็ชี้แนวทางในการดำเนินการนะคะ จนทางราชภัฏพิบูลสงครามเข้ามานะคะ แล้วก็มาเปิดให้เห็นว่า อ๋อ จริงๆแล้วอ่ะตำบลทับผึ้งมีดีมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งยางที่สวยงามนะคะ โบราณสถาน วัดนะคะ หรือว่าท่องเที่ยวเชิงเกษตร ก็มีพื้นที่ที่เหมาะสมมากมายนะคะ ที่เราสามารถพัฒนาเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็ตอนนี้ได้มีการจัดตั้งชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลทับผึ้งนะคะ ซึ่งก่อตั้งขึ้นมาเนาะ ก็เป็นเกิดจากความร่วมมือของคนในชุมชน ทำให้คนในชุมชนนะคะ ได้เห็นนะคะ ได้เห็นแล้วก็รับรู้ถึงกระบวนการว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้จริง ตำบลทับผึ้งมีความน่าสนใจจริงนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ ก็มีการตื่นตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ ของคนในชุมชน ของคนในตำบลนะคะ ทั้งนี้นะคะ การท่องเที่ยวในชุมชนนะคะ มันดีตรงที่ว่าชาวบ้านได้ประโยชน์เต็มที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่าการมาในหนึ่งครั้งนะคะ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาจะคือจะมากิน มาซื้อ มาใช้สิ่งของที่อยู่ในชุมชนนะคะ แล้วก็ได้มีการสื่อออกไปค่ะ ได้มีการถ่ายภาพ หรือการเช็คอินนะคะ ทำให้คนอื่นๆที่ยังไม่ได้มา แล้วก็อยากมาในตำบลทับผึ้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิรวรรณอ่องสำริดนะคะ เป็นสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ของบ้านตะเวทนอกหมู่ที่เก้าค่ะทำกิจกรรมตรงนี้มากับครอบครัวและ ที่บ้านตนเองก็คือทำสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ผสมผสาน โดยมีการปลูกผักการเลี้ยงจิ้งหรีด แล้วก็การเลี้ยงไก่ แล้วก็ทำนากิจกรรมตรงนี้ก็ทำมาเรื่อยๆ โดยที่ขายให้คนในชุมชน โดยที่การแบ่งปันทำผักชีวภาพ โดยที่คนในชุมชนจะปลอดสารพิษแล้วก็ขายง่าย มีหน่วยงานอบต.และมหาลัยราชภัฏดีใจค่ะสำหรับวีบนะสวนเกษตรทฤษฎีใหม่วีบดีใจมากที่จะมีกิจกรรมตรงนี้เกิดขึ้นกับในตำบลตนเองนะคะ ดีใจมาก คล้ายๆภูมิใจอยากให้เกิดตรงนี้ และมีศูนย์ท่องเที่ยวตรงนี้ของตำบลทับผึ้ง ตลอดค่ะ
ผมชื่อนายภัคพลเขียวเมืองครับ ปัจจุบันนี้ก็ทำฟาร์มเมลอนและผักผลไม้ เพื่อที่จะได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวครับ เปลี่ยนอาชีพจากการทำไร่ทำนามาเป็น ทำเมลอนเป็นรายได้เสริมครับ อยากจะให้ชาวบ้านหรือประชาชนได้มีส่วนร่วม แล้วก็ได้มีการจ้างแรงงานในชุมชน พยายามทำเมลอนปลอดสารและผักผลไม้ปลอดสารครับ ต้องขอบคุณอบต.ทับผึ้งและมหาลัยราชภัฏ ที่เอาโครงการ ท่องเที่ยว มาให้ตำบลเราก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับ